ค่ะ ชื่อชัชรีเกิดม่วงนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ไคนะคะ อยู่บางบอนค่ะ
วันนี้จะมาสาธิตวิธีการตัดผมทรงอะไร
ทรงนักเรียนค่ะ
เอาลุยเลยนะครับ เราจะใช้รองฟันเยอะๆเลยนะครับ หลักเริ่มต้นตัดยังไงครับลองไอ้ทรงนักเรียนเนี่ย
ทรงนักเรียนนะคะ เราก็หาจุดขวัญก่อน แล้วเราก็ วัดจากจุดขวัญลงมาประมาณ1 นิ้วนะคะ เพื่อหาความขาว หาฐานทรงค่ะ
หรือหากำหนดความขาวเลยใช่ไหม
ค่ะกำหนดความขาวค่ะ
จากไหนไปไหน
จากขวานลงมาค่ะ
ฟันศูนย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาลากมาเลย จะไปไหนซ้ายก่อนหรือขวาก่อน
เอาที่เราถนัดเลยค่ะ
เอามาทางนี้เลยมาทางนี้ก่อนมา นั่นแหละลากไปไหน
ลากลงมาข้างล่างเพื่อไปหาหางคิ้วค่ะ
หางคิ้วอยู่นี่ค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
นะ ลุยเลย จากไหนจากนี้ไปดีกว่าจากนี้ไปดีกว่าง่ายดี
ได้ค่ะ
พวกมันอยู่นี่ไกด์ไลน์อยู่นี่ลากเลย นั่นแหละ มันจะต้องทะแยงนิดนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
step 2มาทำยังไง
ไปวัดว่าเท่ากันไหมข้างหน้า
เช็ค balance ซ้ายขวา จะตั้งหลักเช็คไล่มาตั้งแต่บางบอน
รบกวนคุณลุงค่ะเงยหน้าให้หนูหน่อย
สูงเท่ากันไหม
เท่ากันค่ะ
เอาถ้าเท่ากันแล้วถอยปรับสุดเลย ถอยปรับสุดให้เพื่อนดูหน่อยเอาใหม่ดิถอยใหม่ ปรับเป็นฟันศูนย์ เอาถอยสุดยังไง เป็น 0.5 ใช่ไหม
ค่ะ
รัวขึ้นเลยตรงนี้รัวเลย น้อยไป รัวขึ้นไปเลย แบบนี้เลย
โอเค ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
ตะแคงมุมปัตเตอร์เลียนด้าน
ด้าน
ซ้ายขึ้น
ค่ะ
อย่างนี้ก็ได้วิ่งอย่างนี้ก็ได้ง่ายดี โอเคไหมไปตะแคงมาเลย
ได้ค่ะ
ถ้ามันไม่เนียนก็ค่อยย้ำ ถ่ายย้ำๆซ้ำๆ พอ ถ่ายย้ำแล้วกลับไปถ่ายอย่างเงี้ย ทำไปเลย รวดเร็ว ยกมุมด้านซ้ายขึ้นนะด้านขมับอะระวัง
ค่ะ
เพราะเป็นจุดลาดชันนะตรงนั้นอะ กำลังทำนวณแบบเร่งด่วนใช่ไหม
ค่ะ
เอาตรงนี้มันดำอยู่ที่หนึ่งทำไงเนี่ยตรงนี้ผมมันชี้ไปนู่นชี้ไปบางบอนอ่ะ
ก็ย้อน
ถ่ายย้อนๆ ใช่ไหม
ค่ะ
ถ่ายย้อนตอมันนะ
ค่ะ
เอารวมมาเลย นั่นแหละ สไลด์ขึ้นไปเลยผมมันชี้ไปไหนตอนฝั่งเนี้ย
ย้อนกลับ
ผมมันชี้ไปไหนตัวเนี้ยผีชี้ตอไปไหน
ที่มุมนี้
มันชี้มาเนี่ยมันชี้มา
ค่ะ
ข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ต้องตั้งหลักอะไร ถ่ายยิงใช่ไหม
ค่ะ
มันถึงจะโดนตอมันอ่ะเอารัวไปเลย ยกมุมด้านไหนขึ้น
ยกมุมด้านขวาขึ้น ซ้ายลง
ถ่ายขึ้นไปเลย ยกมุมข้างขวาขึ้นถ่ายนี้ใช่ไหม ถ่ายขึ้นไปประมาณสักเซนหนึ่งใช่ไหมนะจากเส้นขึ้นมาเซนหนึ่ง
ค่ะ
ไปเลย
ถ้ายังไม่เนียนก็ถ่ายย้ำนะคะ
ย้ำๆซ้ำๆใช่ไหม
ค่ะ
เอามือออกสิไถเลยมันยังไม่เนียนตรงนี้ ตรงนี้เธอเอาปากเป่าออกหน่อยดิ มีลมปากไหมเป่าหน่อย
ไม่มีค่ะ
จะเป่าไงดีอะ
<laughs> เอาแป้งปัด ขอบคุณค่ะ
หวีไม่ต้องใช้ตอนนี้ใส่กระเป๋าไว้ ยังไม่ถึงเวลาหัวนี่ผมไม่ให้ใช้หวีนะลองฟันอย่างเดียว เราจะใช้ทางด่วนอย่างเดียวใช้นิ้วก้อยเกี่ยวอย่างนี้ง่ายดี
ค่ะ
นิ้วก้อยเกี่ยวอย่างนี้ นิ้วก้อยเกี่ยว นิ้วก้อยเกี่ยวซับ เนี่ยนะเบาๆทำเบาๆ
ค่ะ
จะทำแรงหัวผู้ใหญ่
โทษนะคะ
นะ เธอเปิดร้านเธอก็หากินในโซนเรียนนี่นะเนื้อหมูหมู รัวขึ้นไปอีก ตรงเนี้ยดำๆอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ฟัน 0.5 ใช่ไหม
ค่ะ
ไป slope ขึ้นมาอย่างนี้ นวลยัง
เนียนแล้วค่ะ
เผยๆขึ้น ยกมุมเลื่อนด้านขวาขึ้นนะ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มันไปเกี่ยวกับผมข้างบนนะ
ค่ะ
เราจะต้องการขยี้เฉพาะตรงเนี้ย นะ ขึ้นไปอีกมันจะไม่สวยตรงนี้ดำอยู่ ไปขึ้นไป นั่นแหละ เอาทีนี้จะทำไงต่อตอบดิ
ใส่ รองฟัน
เดี๋ยวลบเส้นก่อน
ลบเส้นก่อนค่ะ
ลบเส้นยังไง
เบอร์ 0
เบอร์อะไร
เบอร์ 0ค่ะ
ไม่ใช่
0.5
ลบเส้นอ่ะลบเส้นตรงเนี้ย
0.5
ลืมแล้วหายไป2 วัน
เบอร์
ถอยมา2แพ็ค เป็น 0.25
ค่ะ
2แพ็คนี่มันกี่แพ็คกลับมาไหม เอาไหม ถอยมา1แพ็ค2แพ็คลบเส้นใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ไปตั้งหลักลบตั้งแต่บางบอลมันจะง่ายเส้นจำเส้นได้ไหมอยู่นี่
นี่ค่ะ
เห็นไหมลงน้ำหนักไปที่มุมเลื่อนด้านซ้าย จำได้หางคิ้วเนี่ย
ค่ะ
ลบมา ลบไปเรื่อย ดูเส้นด้วยดูเส้นด้วยเส้นอยู่นี่
นี่
ลบเส้นลบอย่างนี้ ลงน้ำหนักไปที่มุมปัตตาเลี่ยนด้านซ้าย ใช่ไหม
ค่ะ
หรือด้านขวาเนี่ยลบ ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินค่ะ
คิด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  ไปอีกรอบหนึ่งฝั่งนู้น หายยังเส้นอ่ะ
หายแล้วค่ะ
จำไม่ได้นะขั้นตอนนี้มีแค่3 step เองมันไม่มีอะไรเยอะแยะเลย
ค่ะ
ไล่มาเรื่อย อย่าสูงนะอย่าสูง ทำให้ได้ว่าเส้นอยู่นี่ เราจิกไว้อะ ดีถ้าเรา ชำนาญอ่ะปรับเป็นฟันศูนย์เลย ยกปรับขึ้นสุด เราใช้อะไรวิธีเผยก็ได้ เผยฟันบนเรื่องขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ชำนาญนะถ้าชำนาญ
ค่ะ
ฟันศูนย์เลย แต่มือใหม่ให้ถอยลงปรับสักสองแป๊กเดี๋ยวมันพลาดอ่ะ เอาทีนี้ลองฟันเบอร์หนึ่งมีไหม
มีค่ะ
เอามาเลยลองฟันมา มาสวมให้เพื่อนๆดูด้วย เบอร์หนึ่งใช่ไหม ทีนี้เราก็ไถขึ้นไปอีกประมาณนิ้วหนึ่งเนี่ย ตะแคงมุมปัตเลื่อนด้านไหน ใช้มุมเลื่อนด้านขวายกมุมด้านซ้ายขึ้น
ด้านขวา ค่ะ
สลับขึ้น บอกว่าให้วางกับพื้น พวกเราไม่จำเป็นไง หล่นปุ๊บลงไปเลย เงินเยอะๆซื้อไปเยอะๆ slope ขึ้นไปใช่ไหม
ค่ะ
slope ขึ้นไปหาเบอร์อะไรเบอร์สองใช่ไหม
เบอร์2
หรือเบอร์หนึ่งครึ่ง
ค่ะ
นะ ไป รัวๆรอบๆเลย เดี๋ยว ไถ slope ขึ้นมาอย่างเงี้ย ไป แต่ฝั่งมุมขมับให้ยกมุมด้านขวาขึ้นเล็กน้อยนะ อย่าไปลงเต็มหมดมันจะทรงมันจะเสีย ขึ้นไป นะ ไป นั่นแหละ slope ขึ้นไป นั่นแหละ เอาถามลุงนี่ว่าจะเอาสั้นเท่าไหร่ เบอร์อะไรเบอร์หนึ่งหรือ
เอาข้างบนเอาสั้นเยอะไหมคะ
เบอร์หนึ่งหรือเบอร์หนึ่งครึ่ง
เอาสั้นเท่าไหร่
อ๋อยิ่งสั้นยิ่งดี
ยิ่งสั้นยิ่งดีค่ะ
โอเค
ก็ประมาณ3 เซน
ถ้างั้นเอาเบอร์ถอยปรับสุดเลยเป็นเบอร์หนึ่งครึ่งก็พอ ไถครึ่งหัวเลย
นี่
ครึ่งหัว ไถ ทำไหม เอา เธอต้องไปยืนฝั่งนู้นน่ะ มันไถปิดทางนั่นน่ะ กลางหัวนะ ยาวๆไถเลยฝันไปเลยเนี่ยเลยฝันลงไปเนี่ย เลยไป เอาไหม นั่นแหละ แค่กลางหัวกลางหัวเดี๋ยวจะไปไกล เดี๋ยวมันหมด นั่นแหละ นะ เมื่อกี้แนวอะไรเมื่อกี้แนวไถแนวนอนใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ก็ไถแนวขวาง ไถยาวๆมาเนี่ยยาวมาตั้งแต่บางบอนมาถึงอะไรมาถึงวัดหนองใหญ่
ถึงสะพานใหม่
วัดหนองใหญ่เนี่ย
เอาว่าหนองใหญ่
ลากเลยลากตั้งแต่บางบอนมา โอเคไหม
ค่ะ
เอาทำไป นะใจเย็นเอาให้แม่นๆ นั่นแหละ เรียนไปแล้วมันต้องพัฒนาขึ้นนะไม่ใช่ว่าจำไม่ได้เลย มั่วไปมั่วมา มันต้องมีที่สิ้นสุดในการเรียนตัดผม จะตะแคงจะตะแคงตรงนี้เห็นมันสันตรงนี้ไหม
ค่ะ
ทีนี้ก็สอยอะไรอย่างเงี้ย ใช้เบอร์หนึ่งครึ่งสอยเลยเงี้ย เห็นไหม
ค่ะ
ลบสันไม่ออกนิดนึง นั่นแหละ พอ เอาหวีมาลุยเลย หมดเวลาใช้รองฟันแล้ว เดี๋ยวจะลืมหวี ให้หวีด้านไหน หวีด้านไหนตอบดิด้านไหน
นั่นที
ให้ใช้ด้านห่างกัน
<laughs>
เห็นไหมเนี่ย
อ๋อค่ะ
จำได้ไหมเนี่ย
อ๋อค่ะ
ฟันศูนย์ถ่ายเลย ทีแรกว่าจะให้ลองฟันเดี๋ยวมันจะลืมหวีอีก ไม่ต้องลอยเธอ
แนบเลย
สักแนบแล้วยกข้างหน้าขึ้นเล็กน้อยเห็นใกล้ลายไหมใกล้ลายเบอร์หนึ่งครึ่งเนี่ย
ค่ะ
ไล่ ดี เอาใหม่ไม่สวย ตรงนี้ยาวไป ไป ตักแล้วบิดหวีง่ายกว่านี้เลย ค่อย นั่นแหละ ดี เอาแถวที่สี่ เอาแถวที่สี่นิดนึง แถวที่สี่ตรงนี้นิดนึงเท่านั้น นิดเดียว นั่นแหละ เก็บ อันนี้นึงเอาออกลงเอาออกไปมิลนึงอ่ะ มิลนึง ค่อยๆค่อยๆดีค่อยๆเอาออกมิลนึง นั่นแหละ เห็นนะ นั่นแหละ เอาหวีด้านทีพอแล้วเอาไปหวีด้านทีซ้ายตรงนี้หน่อยมันหนาไปด้านทีด้านที เอียงหวีลุยเลยเนี่ย ให้มุมไปด้านไหน
ด้านขวา
ซ้ายสิ เธอถนัดซ้ายจะไปใช้ขวาได้ไงหรอเอาซ้าย ซ้ายซ้าย ซ้ายก็ไม่รู้ขวาก็ไม่รู้เนี่ย ขับรถชนกันตายหมดแล้ว ขับรถได้ไงวะมีใบซื้อใบขี่มาปะเนี่ย
ไม่ซื้อค่ะไม่ซื้อ
ฮะ เอาไปคืนเขาดีกว่าไหมซ้ายขวายังไม่รู้เลย
อย่าเลยจานเดี๋ยวโดนยึด
อะไรวะ เออนั่นแหละดีไหม
ดีค่ะ
กันขอบลงไปเลยตรงนี้ข้างหน้ากันเลย กันนิดหน่อยตบแต่งหน่อย นิดเดียวอย่าเยอะคว่ำเลี้ยนลง กุมหัวไว้มือขวากุมหัวไว้ว่างๆเอาแต่งนิดเดียวใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
แต่งนิดเดียว ตรงเนี้ย ขึ้นอยู่ที่ลูกค้านะว่าจะให้เขาเรากันขอบหรือเปล่าแต่งหรือเปล่านะถามเขาเอา
ค่ะ ค่ะ
เป็นรูปตัวอะไร
ตัวยูค่ะ
เออ นะอย่าจิกเยอะกว่านี้ บางคนเล่นซะถึงนะ ตีนผมด้านหน้าเลย กันเลยกันเลย
เอาเล็กนะ
กันนิดนึง เอาตัวใหญ่อยู่ในมือเนี่ยจัดการเลยแต่งไว้เลยเนี่ย เอาต่อเลยแถวที่3ที่4จำได้ไหมตัดยังไงฝั่งนี้
ได้ค่ะ
ทำยังไง
ยกรอย
เริ่มตั้งแต่ไหนเริ่มตั้งแต่บางบอลทีนี่บางบอลอยู่นี่ ขมับเนี่ยเห็นไหมตักปิดออก ใช่ไหมเนี่ย ตักแล้วยกหน้าด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ยกไปขึ้นเล็กน้อย ไม่งั้นมันจะเป็นโหลนแล้วจะเป็นหลวงพ่อแล้วเนี่ย เตรียมผ้าจีวรให้หลวงพ่อด้วย เอาเข้าบทเลย
จานอย่าดิเดี๋ยวแม่ง ลูกค้าขำเลย เอาจีวรไหมคะ
จะหมดอยู่แล้ว แถวที่3อยู่ไหน
แม่แหกนี่ค่ะนี่ค่ะ
แถวที่3อยู่นี่เธอดูเห็นเหลี่ยมไหมเนี่ย
อ๋อค่ะ
เห็นเหลี่ยมไหมเนี่ย ตัก ยกขึ้น ให้อาจารย์ทวีช่วยดูนะทางนู้นนะ นั่นแหละ ตรงนี้ใช้ปลายหวีเลยใช้ปลายหวีลุยเลย ไปไล่สไลด์มาตั้งแต่นี่ดำๆอยู่เนี่ย ปลายหวีเนี่ย สไลด์เลยลุยเลย ใช้มุมด้านท้าย จะใช้แต่ขวาอยู่นั่นน่ะ บิดปลายหวีทำไมเธอไม่บิดปลายหวีออกมั่งอ่ะ
อืม
ง้างไปเลื่อนด้วย ง้างปลายหวีมาตักบิดออกบิดกลับมาเล็กน้อย ใช่ไหม เอาไหม ผมว่าจะซ้อมปีนึงอ่ะง้างหวีออก ไม่นานแค่ปีเดียวเอง365 วัน นะ อ๋อมันสุดแล้วทีนี้ก็เผยๆจับหัวไว้นะ
ค่ะ
ใช้ฟันศูนย์นั่นแหละเผยๆขึ้นมา เผยๆขึ้นมาทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ทำได้ก็ทำเองแล้วก็ต่อเอาปลายหวีมาต่อใช่ไหม เอาปลายหวีมาต่อกับที่เราเผยขึ้นไปเนี่ยใช่ไหมเนี่ย เผยๆขึ้นไปเนี่ยเอา ถ้าไม่มั่นใจก็ถอยกลับมาเป็นฟัน 0.5 ถอยสุดเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวจ้ะ
แล้วก็ เผยขึ้นไปเนี่ย สไลด์ขึ้นไปเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ไปรับกับอะไร
ไปแล้วก็หวี
รับกับปลายหวีใช่ไหม
ปลายหวี
ปลายหวีส่วนด้านไหน
ด้านถี่
เออ สวยไหม
สวยค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ดูคลิปนี้เยอะนะก่อนมาออกหน่วยให้ดูนอนดูเลย3 รอบ
ค่ะอาจารย์
นะ ตรงไหนไม่สวย ตรงนี้มันปูดๆหน่อยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ปูดเพราะหนังศีรษะเขาไง
อ๋อ
slope ขึ้นไปเนี่ย นี่ก็อะไรปลายหวีสไลด์ นะเอาให้สุดๆฝีมือไปเลย เอาเน้นเข้าใจนะผมไม่เน้นปริมาณนะ ตัด100 หัวไม่เข้าใจก็เท่านั้น ถ้าตัด2 หัวแล้วเข้าใจก็ถือว่า มันจะต่องานได้ไง นะ เอาลุยเลยข้างล่างทำยังไงคิดเอง พันศูนย์ใช่ไหม
ชั้นศูนย์ค่ะ
เดี๋ยวเธอจะคว่ำไปเรื่องทำไม
อ๋อขอโทษค่ะ
มันเป็นคนอย่างนี้ไปทำเป็นเรื่องไปนู่น มันไม่จบสักที
โทษนะคะ
อะไรเลย พันศูนย์ใช่ไหม ไปเลย พับหูลงมาไหมอ่ะหู
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวว่าขอขึ้นนี่ก่อน
มือขวา ว่างๆอ่ะทำอะไรอยู่ นั่นแหละ ไปเลย เอาปัดเสร็จผมหมดด้วย เอาปากเป่าออก
เป่าอะไรอาจารย์
มีไม่แปรงอ่ะถ้าไม่มีก็ปากเป่าเอา เดี๋ยวแปรงมา ไม่ต้องใช้แล้วหวีอ่ะหมดเวลาใช้แล้ว ปัดออกตรงไหนไม่สวย เส้นเดียวกว่าจะอย่าให้เหลือ เบาๆนะมันเจ็บนะเนี่ยแล้วเหลือเพื่ออะไรเนี่ย
ใช่
ตัดออกเยี่ยมออกเนี่ยตรงนี้
เอาไปที่ระลึกค่ะอาจารย์
เดี๋ยว จะปัตเตอร์เลียนโขกหัวคนนี้
<laughs> อาจารย์อย่า
ดูแปลงผมมันดู
โอ้ยร้อน
ไปหาขโมยหมวกใครมาอยู่
ผมหนูซื้อมา
ปัดไป เอาไถให้สะอาดเลย ทำได้นะ
ค่ะ
ไม่เยอะหรอกผมใช้เธอซ้อมไถ100 หัว จดไว้ด้วย ถ้าไม่ครบก็จะเพิ่งไปทำงาน นะ โฟก ลงไปมีดดิตรงมุมอ่ะ ลงมีดขอบให้หน่อยดิ เปลี่ยนไปมีดใหม่ทุกครั้งด้วยนะ ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ด้วยให้ลุงใส่หน้ากากด้วย ใครไม่ใส่หน้ากากไล่กลับบ้านไม่ตัดให้ ไม่ลงชื่อก็ไล่กลับบ้าน เอามือออกดิเธอ ไถไปจะทดค้นคอพวกเนี้ยขนอ่อนพวกเนี้ยไถให้หมดเนี่ยใต้โครงใต้คอเนี่ยไถสะอาดนะ วันนี้ขอบคุณนะครับช่าง พัชรี เกิดห่วง ชาวบ้านเขาเรียกว่าพริกไทยพริกไทยป่นพริกไทยเม็ดไม่รู้ นะครับขอบคุณลูกศิษย์ลูกหา ทุกคนที่มาตัดผมให้ชาวบ้านฟรีๆมาออกหน่วยกันทุกวันเสาร์เลย8 โมงเช้าถึงเที่ยงโดยประมาณ ที่วัดหนองใหญ่ตรงข้ามตลาดสดพงศกรเขตสายไหมกทมนะ ขอให้นักเรียนช่างทุกคน ตัดผมเก่งวันเก่งคืนเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยเฮงรวยๆทุกคน วัดหนองใหญ่ มีที่จอดรถสะดวกสบาย ขอพ่อสายลุงขอพรกันได้ห้องน้ำสะอาดครับ ริมน้ำนะครับทีมงานช่างใหญ่ ช่างเอ คลองสาม
แป๊บนึงนะคะคุณลุงหนูปัดให้ก่อน
ครับครับ นี่
นี่คือคุณลุงเหรอคะ
ใช่
เฮ้ยเคยบวชมาคะหรือว่า
เคย
แล้วทำไมสึก